วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพานจังหวัดเชียงราย นางสาวอรุโนไทย รงควานิช ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอพาน ได้กล่าวรายงานเปิดกิจกรรมคิกออฟและประกาศวาระการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ต่อนายวุฒิกรคำมา ตำแหน่งนายอำเภอพาน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน โดยเฉพาะที่ยังไม่ได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยยึดหลักปรัชญาและแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ
โดยความร่วมมือของประชาชนและภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่
หมู่บ้านนะคะป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะอำเภอพานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพื่อมุ่งหวังให้ทุกหมู่บ้านรู้รักสามัคคีสร้างความสมานฉันท์ในหมู่บ้านและชุมชน
เรียบร้อย
และส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มคนสีขาวหรือกลุ่มจิตอาสาที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเข้ามามีส่วนร่วม ในการนี้อำเภอพานมีหมู่บ้านกองทุนส่วนร่วมจัดตั้งหมู่บ้านจำนวน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน คงเหลือหมู่บ้านที่ยังไม่เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สองร้อยสิบสี่ อำเภอพานจึงได้ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมกันจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน
สองสาม ค่ะมองกล้องค่ะ